สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเทคนิคการปลูกทุเรียนครับปลูกสำหรับผู้มือใหม่ปลูกครับ ตัวนี้ อันดับแรกสิบอกเรื่องดินกันเลยครับพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นดินหยังครับ ดินทรายครับ ดินถมทีนะพี่น้อง ดินเขาขุดมาถมนะครับพี่น้อง เขา จ้างเพิ่นเอามาถมนี่ครับนี่ทั้งข้างนี่เห็นบ่พี่น้องปลูกตะไคร้ไว้กันดินพังครับ ปลูกถมใหม่ๆนี่พังลงไปจนกำแพงพังครับพี่น้องเป็นดินทรายเลยครับพี่น้อง ทรายแบบ สิว่าทรายหยังครับทราย ขุดสาพี่น้อง เพิ่นขุดเป็นสาแล้วก็เพิ่นขายดินนะเพิ่นก็มาถมนะพี่น้องนี่ก็ปลูกนี่ครับ นี่ปลูกประมาณเดือน กว่าครับพี่น้อง มียอดกำลังออกสุดแหลกเป็นดินทราย การเตรียมดินกับบริยากครับ ร่องก้นหลุมด้วยไตโคโลมาครับ ปลูกใหม่ๆนี่ก็ใส่เป็นอินทรีย์ครับ ส่วนนี้ใส่เป็นปุ๋ยคอกครับก้อนครับ ใส่เดือนหนึ่งนี่ใส่เป็นปุ๋ยคอก ขี้หนูเนี่ยกับนะครับปุ๋ยคอกเนี่ยครับกับทางใบครับ นี่ เดือนกว่าครับพี่น้องนี่ยอดออกสุดหนึ่งแล้วนี่ ยอดออกสุดหนึ่งแล้วนี่ ทุเรียนมันกำลังเด็ด เดือน เศษๆนะพี่น้อง ยอดมันออกสุดแรกนี่ครับ แต่ว่ากับมุ้งแสลมนะพี่น้องนี่มุ้งแสลมแบบนี้ครับพี่น้อง มันเป็นทุเรียนหน่อยมุ้งแสลมสีซอยหลายๆครับ ซอยความห่อน ซอยแดดซอยอย่างนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง การมุ้งแสลมนี่ ซอยหลายๆครับพี่น้องมุ้งแสลมซอยบังแสงซอยอย่างนี้ครับปลูกแบบนี้ครับมุ้งแสลมแบบนี้ครับ เดี๋ยวใส่เบิ้ง2ต้น3ต้นครับที่มุ้งแสลมครับนี่แหละ นี่ครับ การมุ้งแสลมมุ้งแบบนี้ครับให้มุ้งด้านบนครับพี่น้อง อย่าไปมุ้งข้างล่าง อย่าไปมุ้งข้างข้างอย่าไปมุ้งตะเวนออกตะเวนตกครับมุ้งข้างบนนี่ครับ มุ้งข้างบนนี่อัตราหลอดนี่แน่นอนครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์กับทางใบไปก่อนครับทุเรียนมันหน่อยครับ เคมีจะฝ่าใส่ครับถ้ามีก็ใส่เป็นอินทรีย์ไปก่อนครับให้อาหารอ่อนๆไปก่อนครับทางใบ นี่ต้นนี้ก็สิปลูกกล้วยไว้ต่อไปก็สิพางแสงซอยเพิ่นครับ เป็นดินทรายครับถมทีมองนี้เนี่ย ถมที เป็นหยังคือปลูกตะไคร้ไว้นี่นะครับกันดินพังครับ กันดินพังฟื้นฟูหน้าดินน้ำครับถ้าปลูกตะไคร่นี่ดินบ่งามก็สิงามปลูกตะไคร่เนี่ยกล้วยเนี่ยครับพี่น้อง ตะไคร้อยู่นี่ก็ใส่เป็นอินทรีย์แล้วพี่น้องมีตะไคร้หอมนำนี่ครับนี่กำลังติดแล้วครับ ตะไคร้หอมนี่เอามาจากผู้จัดการแหวคนสวยเลยครับพี่น้อง กันแมลงครับตัวนี้ มีไว้กับบ่เสียหายครับมันมีทั้งตะไคร้หอมตะไคร้กินครับปลูกไว้ กันดินพังนะพี่น้องเห็นบ่นี่ดินทรายครับ ดินทรายบ่แม่นทรายทรายบ่แม่นทรายที่หน้าเลยครับ ทรายแบบเพิ่นขุดสานะครับนี่เอามาถม ซื้อเพิ่นมาถม ถมที่หม่องนี้ครับถมแล้วก็สิปลูกทุเรียนครับ ปลูกข้างบ้านนี่ รวมทั้งหมดแล้วมัน13ต้นนะพี่น้อง ก็ปลูกแบบนี้แหล้วครับพี่น้องอยู่นี่บ่ได้ว่าเน้นดิน ดอก เฮาเน้น ดินหยังเฮาก็ปลูกได้แต่ว่าการดูแลนี่แหละครับสำคัญสม่ำเสมอให้น้ำ ทางใบช่วงนี้จะพาไปให้พวกเคมีครับ ทางใบอินทรีย์ปุ๋ยคอกก็ใส่ได้ครับพี่น้องนี่ มันอาจจะขึ้นช้ากว่าดินแดงดินหนาดินทั่วไปอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ มันก็ขึ้นแต่มันขึ้นช้ากว่า โอ้ย นี่ครับมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องขึ้นไปเรื่อยๆอาจสิซ่าครับซ่าบ่หยังครับทุเรียนขอให้มันมีใบรักษายอดให้ได้ครับการมุง slam นี่ก็ซอยหลายครับนี่ทุเรียนเดือนกว่าสิเข้า2 เดือนมันออกยอดชุดหนึ่งก็ ถือว่าโอเคแล้วครับเดี๋ยวเสียไปเบิ่งกันตัว ปลูกก่อนครับดินดานตัวนี้ครับ ตัวนี้ทุเรียนปีกว่าครับพี่น้องดินดานปลูกอยู่ข้างบ้าน นี่ครับตัวนี้เป็นดินดานครับ ดินดานก็สิพี่ห้องก็ชูตัวดินดานก้นสานะ เอามาปลูกเอามาถมแล้วก็ปลูกครับเป็นดินดานครับดินเหนียว ตัวนี้ปีกว่าแล้วครับ ขึ้นซาอยู่ครับแต่ว่ามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็ใส่เป็นอินทรีย์ตัวนี้ใส่เคมีซอยเนี่ยแหละครับทางใบครับนี่ปีกว่านะครับทุเรียน ปีกว่าปี 2-3 เดือนนะครับถ้าแม่นดิน บ่แม่นดินก้นดินบ่แม่นก้นดินสาบ่แม่นก้นอันนี้มันก็สิท่วมหัวนะพี่น้องนี่เป็นดินดาน กับฟื้นฟูด้วย นี่ก็ข้างๆกับปลูกตะไคร้ครับปลูกตะไคร้กันดินพังเพราะว่าถมที่ไปข้างหลัง ข้างบ้านนี่มันสูงครับ เป็นที่หน้าเป็นทงหน้าครับกับถม นี่ตัวนี้เป็น ดินดานครับพี่น้องมันก็ขึ้นอยู่แต่มันสิขึ้นซา ก็คือกันนะครับก็มาหั่นนี่ครับก็ปลูกไว้ แล้วมันก็ขึ้นอยู่ครับแต่มันสาเราก็ดูแลมันบด สิเป๊ะ ใส่เคมีหลายก็บ่ได้ครับดินดานนี่มัน การซึมมันสาครับมันเป็นดินเหนียว เอาใส่หน่อยๆใส่ดูเอาครับถ้ามันเด็ดทุเรียนในปีกว่าก็ใส่ครับ เดือนหนึ่งประมาณส่วนหนึ่งครับใส่อินทรีย์เอาหลายๆกับทางใบครับไปก่อน ทุเรียนมันกำลังสีใหญ่ครับ มันสีสาแน่ครับทุเรียนปีแรก ปีที่สองมันอาจสิขึ้น ไวกว่าปีแรกนะครับทุเรียนปีแรกนี่ ขึ้นซ่าครับพี่น้องถ้าปีที่สองระบบน้ำไหนสิไปไวนะครับพี่น้อง นี่ก็คอยฟื้นฟูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นนี้อยู่หลังบ้านครับต้นนี้เป็นปลูกกูครับนี่ต้นนี้2 ปีกว่าครับพี่น้อง2 ปีกว่าตัวนี้กับดินถมทีกันนะพี่น้อง นี่2 ปีกว่าครับ ตัวนี้เป็นดินหินนี่ลูกล่างครับถมที แล้วก็ปลูกไว้นะครับนี่ละ2 ปีกว่าครับ นี่ก็มีแมลงกินแน่ครับพี่น้องนี่ งานดูแลสิบ่ได้ทั่วถึงคืออยู่สวนเทิงครับ บ่ได้ซ้ำสม่ำเสมอปานใดแต่ว่าน้ำไว้ขาดครับแมลงก็ พ่นกันอยู่ครับมันอยู่ข้างบ้านพ่นกันไว้ พวกแมลงปากดูดนี่ครับพี่น้องนี่ทุเรียน2 ปีกว่าครับ จุกตั้งบ้านครับ รวมแล้วอยู่นี่อยู่พื้นที่นี่ได้เป็น13 ต้นนะครับนี่ต้นนี้ครับต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับ ต้นนี้ได้กินหน่วยหนึ่งครับปีนี้ นี่ครับ ตัวนี้ได้กินหน่วยหนึ่งครับ ตัวนี้3 ปีกว่าครับนี่ได้กินหน่วยหนึ่ง มันเป็นปีแรกครับ ดินหินดินลูกรังครับ นี่ครับที่ต้นนี้ก็ประมาณปีกว่าครับพี่น้อง ปลูกไว้ข้างบ้านนี่นะครับเล็กๆน้อยๆครับ อ้อมไปอ้อมมามันก็สิอีก 2-3 ปีมันก็สิถือว่า สิได้ผลสำเร็จอยู่ หลายต้นอยู่ครับนี่ประมาณ 2-3 ปีครับต้นนี้ ปีหนึ่งครับต้นนี้ปีหนึ่ง ปีกว่าๆครับพี่น้องปีกว่าๆ มันก็เริ่มไปแล้วครับ ครับ เฮาบ่ให้พื้นที่ข้างบ้านเฮาว่างนะครับพี่น้องนี่ อีก 2-3 ปีก็สิได้ผลครับตัวนี้ก็ได้กินไปหน่วยหนึ่งแล้วปีนี้เป็นดินเหนียวดิน ลูกรังปนนะครับถมทีไว้ปลูกไว้ ปุ่นต้นหนึ่งน้อยๆนะก็มุ่งแสลมนะพี่น้องนะ มุ่งแสลมไม่ได้ออกนะครับพี่น้อง มุ่งไปจนกว่ามันสิ ติดครับให้มันออกใบจาก 2-3 สุดพุ่นครับ ยังออกแสลมบ่ต้องไปซีเรียสกับมันครับ การมุ่งแสลมนี่ซอยหลายๆครับ ซอยอัตราหลอดบ่ตายครับนี่เอามาปลูกอยู่ 3-4 ต้นครับนี่ติดแล้วครับนี่ใบออกไป ชุดที่2แล้วครับพี่น้องนี่ ชุดที่2นะครับ ทุเรียนต้นละ100แล้วครับตัวนี้ ละ100ก็มาปลูกกับมุ้งแสลมครับถามว่าซื้อต้นใหญ่ปลูกได้บ่ได้ครับมันอยู่ที่ทุนเฮาครับ เฮาซื้อต้นใหญ่400 500ค่ะ ตัวนี้ซื้อ3 ต้น ก็ยังบ่ถึง500นะพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็เป็นหน่วยปีนี่ติดลูกหน่วยหนึ่งครับเป็นดินหินดุนลุงรังครับ รสชาติก็บ่ได้แตกต่างกันเข้าต้นนี้ก็ ใบช่วงปลายใหม่ใบใหม่กับเขานะครับโรคกับป้องกันนี่ใบใหม่นะครับนี่เป็นใบสุดแรก นี่สิเฮ็ดใบสุดแรกหลังจาก เอาหน่วยออกแล้วครับนี่เป็นใบสุดแรกเลยครับ เฮ็ดใบสุดแรกให้ได้ คือเตรียมใบแล้วพี่น้อง เตรียมใบ นี่ทุเรียนมันอยากออกดอกเลยพี่น้องเบิ่งดิล่ะเจ้าเสียเบิ่งครับ มันอยากออกดอกแห้งในดอกมันอยากออกธรรมชาติเลยนี่ครับเห็นบ่ นี่อยากออกดอกแห้งเลยครับพี่น้องถ้า ฝนบ่ตกแน่ แต่งกิ่งแน่มันออกเลยครับพี่น้องแต่ว่ามันก็เอาบ่ได้ มันออกอยู่แต่มันเอาบ่ได้ดอกบ่สมบูรณ์ บ่ได้สะสมอาหารนี่ครับมันออกอยู่ นี่ครับมันอยากออกคือหยังครับทุเรียน คือมันเคยออกแล้วปี หนึ่งปีที่สองมามันออกง่าย ครับ มันจะออกครับมันต้องเตรียมใบมันได้ก่อน เตรียมใบบ่ได้เอาบ่ได้ครับมันไม่ใบซ้ำนี่มีดอกกับบ่มีกระโลนครับพี่น้องนี่ คือมีดอกได้ดอกแล้วมีแน่นอนครับแต่มันติดลูกมามันก็บ่ได้ครับนี่เขาเอิ่นว่ามีใบสุดเดียว ก็ต้องเตรียมใบสุดแรก สุดที่สองที่สามเบิดฝนปลายหนาวก็จังเอานี่เห็นว่าพี่น้องดอกมัน นี่มันอยากออกคือยังตัว แต่มันอันนั้นเนี่ยมันออกดอกก็ออกมากกับบ่สมบูรณ์ดอก พอไว้เขาบ่พร้อมสะสมอาหารมื้อนี้ครับ มันจะตาดอกมันนี่ เอาออกครับ กับการปลูกทุเรียนครับปีแรกเอาดอกได้เอาลูกได้ปีที่สองก็สิง่ายครับ ครับ สำหรับการปลูกทุเรียนครับ ถ้าหูวิธีการรักษาแมลงได้ทุเรียนบ่มีหยังครับ ขอให้รักษาเพียจักจั่นแมลงปากดูดให้ได้ครับ ม่อนอื่นก็สิง่ายครับพี่น้องนี่ เป็น ผสมผสานหลังบ้านเล็กๆน้อยๆครับปลูกไว้ครับ บ่ให้พื้นที่ว่างเปล่า ปลูกมะเขือบักพริกนี่นะครับนี่ทั้งลุงกับทุเรียนต้นหนึ่งครับต้นนั้นอยาก ไปสาอยู่ครับนะบ่ฮู้ว่าระบบหากบ่ดีครับ เดี๋ยวสิเอา ต้นหนึ่งมาปลูกคู่มันอยู่ครับนี่ เพิ่นมักกดดัน ครับ เอามาปลูกคู่เพิ่นอยู่ครับ ข้างหลังกับสิเป็นบักเขือ เขียยาวเขียหยังซุปนี่นะครับพี่น้องนี่บักพริกบางหยังนี่แหละครับปลูกไว้ครับเป็นผสมผสานครับ ข้างบ้านหลังบ้านครับพี่น้อง บ่ให้ว่างเปล่าครับ เวลาหดน้ำมันก็บ่ได้เสียถิ่มครับเป็นบักเขือบักหยังครับ ต้นนี้ปีสิมานี่ ก็สิ ติดอาจจะติดอยู่หลายลูกอยู่ครับพี่น้อง ต้องดูแลให้ใบให้ได้ก่อนครับทุเรียนครับ สำคัญที่สุดคือเอาใบให้ได้นี่คือใบสุดแรกสุดสองสุดสามก็สิ สะสมอาหารบานต่อไปก็สิบ่ลงพี่น้องเมืองอีดอกครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่ล่ะครับ สวัสดีครับ